กำลังสิไปหาซื้อแนวกินนะครับเนาะ หิวข้าวแล้ว เราสิไปตลาดวัดจีนกันเนาะ ไปเดินตลาดกัน
ถุงละ50ถุงละ20
ซื้อหน่อไม้
ขายจะเทค่ะ
เดินตลาดเสร็จแล้วได้ของมาเยอะเลย เยอะเลย ใส่หน่อไม้ลงไป คนเล็กน้อย ใส่ปลาร้า 1 ช้อน ใส่เนื้อหมู คน คน ใส่บักบวบลงไป ใส่เห็ดลงไป คนเล็กน้อย
แห้งก่อน ชะอม
ผักชะอม
เสร็จแล้วก็รอผักยุบ แล้วก็ปิดหม้อกินได้
เสร็จแล้วตักกินได้เลย แซ่บบ่
แซ่บจ้า
ก็เสร็จไปแล้วนะครับ สำหรับเมนูแกงหน่อไม้ใส่หมูใส่จักจั่น ฝากกดไลค์ฝากติดตามกันด้วยนะครับ